มาต่อกันที่คุณสุริยะใสกตศิลากันบ้างค่ะ คุณสุริยะใสกตศิลาเนี่ยมองประเด็นเรื่องของเกาะกูดนั่นนะคะว่ามันจะมีการปลุกวาทกรรมค่ะ ปลุกวาทกรรมคำพูดที่ว่าคลั่งชาติกับขายชาติ แล้วก็มองประเด็นนี้อีกด้วยนะคะว่ามันจะสร้างอุณหภูมิทางด้านการเมืองที่ร้อนแรงขึ้นทั้งในประเทศไทยและก็กัมพูชาค่ะ
เรื่องเกาะกูดนะครับเรื่องพื้นที่ทับซ้อนในอ่าวไทยระหว่างไทยกัมพูชาลามมาเป็นการต่อสู้ทางวาทกรรมคู่ขนานกัน นะครับเป็นการสู้กันระหว่างวาทกรรมคลั่งชาติหรือชาตินิยม กับขายชาตินะครับซึ่งมันเกิดขึ้นได้อย่างไรในยุคที่โลกมันเป็นโลกาภิวัตน์ แล้วประเด็นเรื่องคลั่งชาติหรือชาตินิยมมันกลับมาได้อย่างไรเนี่ย ผมคิดว่าเหตุผลสำคัญก็น่าจะเกิดความเป็นโลกาภิวัตน์ 30-40 ปี กว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันบอกชัดเจนว่า โลกาภิวัตน์กลายเป็นการเปิดโอกาสให้กับทุนข้ามชาติขนาดใหญ่หรือประเทศมหาอำนาจก็มาตักตวงผลประโยชน์ทรัพยากร จากประเทศที่กำลังพัฒนาหรือประเทศที่อำนาจต่อรองไม่มีเนี่ยนะครับ สูบเลือดเนื้อของประเทศเหล่านี้จนพบว่าโลกาภิวัตน์สุดท้ายแล้วเนี่ยมันยังไม่ได้ให้ความยุติธรรมกับ คนทุกชนชาติแต่อย่างใดมันยังเป็น เครื่องไม้เครื่องมือของทุนนิยมเสรีอยู่นะครับฉะนั้นพอเกิด เรื่องเกาะกูดเนี่ยการปลุกวาทกรรมคลั่งชาติขึ้นมาจึงเป็นการโต้กลับ ทุนนิยมโลกาภิวัตน์ที่มองอะไรทุกอย่างเป็นสินค้าหมดแม้กระทั่งอธิปไตยก็อาจจะซื้อขายกันได้ที่เรียกว่าขายชาตินี่แหละฉะนั้นนี่ก็คือการต่อสู้ทางวาทกรรมที่มันเกิดคู่ขนานข้อพิพาทเรื่องเกาะกูดและทางออกจะเป็นอย่างไรเนี่ยข้อสำคัญก็อยู่ที่เรื่องเกาะกูดนะครับว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรรัฐบาลจะยืนยันสิทธิของคนไทยเต็มร้อยไหมทั้ง โดยเฉพาะอ่าวไทยทั้งตะวันตกตะวันออกทักทางใต้ของเกาะกูดเนี่ยนะครับลงไปในทะเลเนี่ยมันพื้นที่ทับซ้อนอยู่ตรงไหนอย่างไรที่กัมพูชามั่วนิ่มมาขีดล้ำเข้ามาเนี่ยโมเมลหรือเปล่าเราก็ต้องโต้กลับกระทั่ง MOU 44 เนี่ย เราไปรับ ข้อเสนอของกัมพูชาได้ไงมั่วนิ่มแล้วเราไปแกล้งโง่ได้ไงทำไมไม่ยกเลิกแล้วรัฐบาลนี้ทำไมต้องเร่งรัดลุกลี้ลุกลนที่จะเจรจาให้ได้ผลประโยชน์อยู่ในใครกันแน่อ้างเรื่องพลังงาน แต่ปัญหาราคาพลังงานโครงสร้างพลังงานในการนี้มันแพงอยู่เนี่ยนะครับไม่ต้องไปอ้างไกลขนาดนั้นก็เป็นโจทย์ที่รัฐบาลนี้อาจจะต้องคลายปมไม่งั้น อุณหภูมิทางการเมืองหรือความขัดแย้งทั้งในชาติและก็กับเพื่อนบ้านก็อาจจะเป็นเรื่องที่ไม่ควรเกิดขึ้น และก็สายเกินไปจะแก้ไขนะครับ